สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถูกก๊อกนะครับ ก็วันนี้อยู่กับคอนเทนต์ใหม่เกมใหม่นะครับ ก็คือเกม Wooparoo Odyssey นะครับ จริงๆเอ่อ ต้องบอกว่าเกมนี้นะครับ ก็เอ่อเปิดมาได้สักพักแล้วนะครับ เปิดเมื่อวันที่ แปด สิงหาเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ ผมก็เล่นมาตั้งแต่วันที่ แปด เลยนะครับ ก็ยังไม่มีโอกาสว่างได้มารีวิวเกมให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ว่างแล้วเดี๋ยวจะมาพูด ให้ดูนะครับว่าตัวเกมสไตล์เกมเนี่ยเป็นแบบไหนเล่นสนุกขนาดไหนมีอะไรเข้ามาบ้างครับ โอเคก็เกมนี้นะครับเป็นเกมแนวแบบว่าทำฟาร์มนะสำหรับใครที่ ชอบแนวทำฟาร์มนะครับเลี้ยงสัตว์อะไรประมาณเนี้ยซึ่งสัตว์ในเกมนี้นะครับเขาจะมีชื่อว่าวูปารูเนาะก็คือ เป็นสัตว์น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับก็คือมีระดับความหายากแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็มีระบบธาตุเนาะแล้วก็มีการทำฟาร์มนะครับการปลูกอาหารต่างๆนะเพื่อเอาไปอัพเวลเจ้าวูปารูของเรานะครับตามนี้เลยเนาะ อันนี้เป็นฟาร์มนะครับซึ่งตอนเปิดเกมมา คุณผู้ชมจะได้ฟาร์มที่เป็นฟาร์มเล็กกว่านี้เนาะอันนี้คุณคือเป็นฟาร์มใหญ่สุดต้องอัพมานะครับอันนี้เป็นขั้นที่สามเนาะ เอ่อแล้วก็พวกเสาพวกนี้นะครับเป็นเสาอัพเวลเนาะเออมันก็จะมีระบบของมันบอกอยู่นะครับซึ่งเกมมันก็จะสอนไปเรื่อยๆนะครับก็มี quest อยู่เนาะ ซึ่งถ้าคุณเข้ามาเล่นนะครับมันก็จะมี quest เจ็ดวันที่ทำ quest แล้วก็จะได้เจ้าแมวชื่อโรซ่าสักอย่างก็คือแมวตัวเนี้ย นะครับแมวที่ผมกำลัง cross อยู่นะครับ เออถ้าทำ quest เจ็ดวันนะคุณก็จะได้แมวตัวนี้มานะครับ แล้วก็ตอนนี้กิจกรรมอัญเชิญก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ซึ่งกิจกรรมอัญเชิญก็ จะได้ของรางวัลตามนี้เนาะตามอันดับนะครับ Wooparoo Booster คืออะไร Wooparoo Booster ก็คือถ้าสมมติคุณ ฟักไข่เจ้าวูปารูใน list นี้นะครับก็จะได้คะแนนเพิ่มเติมนะครับตามนี้เลยก็คือจะได้คะแนนที่ฟักของตัวพวกนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะได้บวกกับคะแนนเพิ่มเติมอีกนะไม่ใช่ได้คะแนนเท่านี้นะครับ ก็คือทำให้ได้คะแนนมากขึ้นนั่นเองนะครับเออ เนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูระบบธาตุในเกมนะครับโอเคก็มาที่ก่อนอื่นนะครับก็คือมาที่ร้านค้านะครับแล้วก็หินอัญเชิญนะครับ ซึ่งนี่ก็คือเป็นหน้าต่างนะครับว่าให้เรามาดูนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ย มีธาตุอะไรบ้างซึ่งเกมนี้เนี่ยมันจะมีความ ความเขาเรียกว่าอะไรอะความน่ารักของภาพมากๆนะครับทั้งโมเดลในการทำ เกมนี้ก็คือมันจะมีเขาเรียกว่าธาตุที่ไม่ถูกกันนะครับ ซึ่งธาตุที่ไม่ถูกกันเนี่ยเวลาผสมมันก็จะนานแล้วก็มันไม่สามารถผสมกันเองได้ตรงๆอย่างเช่น คือผมจำคือมัน อย่างเช่นอย่างเช่นธาตุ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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ธาตุไฟน้ำแข็งเนาะเออ ก็เป็นธาตุที่ไม่ถูกกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่สามารถใช้ไฟกับน้ำแข็งผสมกันได้ตรงๆนะ คุณต้องใช้ อ่าวูปารูที่มีส่วนผสมของธาตุไฟ แล้วก็วูปารูที่มีส่วนผสมของธาตุน้ำแข็งเอามา cross กันนะครับ ก็จะได้เจ้า พวกวูปารูระดับหายากพวกนี้นะครับ อืม แล้วก็อีกตัวอย่างก็อาจจะเป็นวูปารูเนี่ยครับ ดินกับลมนะครับ เช่นกันกับน้ำแข็งไฟเลยนะ ก็คือไม่ถูกกันนะครับ แล้วก็ ไฟฟ้าน้ำนะครับ เออ เนี่ย ตัวอย่างพวกนี้ครับ ก็คือเป็นพวกวูปารูที่เป็นธาตุไม่ถูกกันนะครับ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะผสมยากกว่า วูปารูชนิดอื่น แล้วก็เวลากดไปที่วูปารูนะครับ ก็จะมีเวลาผสมพันธุ์ เอ้ย ไม่ใช่ผสมพันธุ์ มีเวลา cross บอกอยู่นะครับ ที่มุมขวานะ ก็คือตัวนี้เนี่ยชื่อ Foxy Foxy นะ Foxy นะครับ ก็คือใช้เวลา cross ทั้งหมด สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โอเค ตามนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นธาตุหลักๆในเกมนะครับ แล้วก็ ในเกมตอนนี้ธาตุหลักๆมีธาตุพืชนะครับ ธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ไฟฟ้า ลม น้ำแข็ง ก็ ธาตุที่พิเศษมากๆก็คือธาตุดาวนะครับ ธาตุดาวตอนนี้นะครับ มีสาม แบบนะครับ ก็คือเป็น ดาวแสงนะครับ แบบนี้นะครับ ดาวมืดนะครับ แล้วก็ดาวทองนะ แต่ละตัวก็อย่างที่เห็นครับว่าเวลามันไม่ไม่มีบอกเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เป็นกลุ่มที่เอาไว้พูดคุยสอบถามอะไรเงี้ย คือเขาก็จะมีบอกอยู่ว่าแต่ละตัวของธาตุดาวเนี่ยจะ มีเราต้องผสมแบบไหน ใช้เวลาผสมเท่าไหร่อะไรแบบนี้ครับ เออ ซึ่งเริ่มต้นเบสิกก็คือเจ้าเลตัวเนี้ยกับ เอ่อ Shadow ตัวเนี้ยที่ผสม อ่า คือว่าติดยากแล้วนะ แต่ตัวอื่นคือยากกว่า มันก็จะมีเงื่อนไขที่เพิ่มขึ้นไปอีกอย่างดัสนิกกับเทพโบราณสองตัวเนี้ย แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ โกดี้เป็นตัวที่ผมอยากได้มากๆ แล้วพยายามผสมหลายๆครั้งก็ยังไม่ติดสักทีเนาะ เออ โอเค ก็ตามนี้นะครับสำหรับระบบธาตุเนาะ ก็อย่าอย่าลืมมาดูกันบ่อยๆนะครับ เผื่อตัวเองขาดธาตุไหนก็ผสมให้ตรงตามธาตุนั้นนะครับ อืม ทีนี้มาพูดถึงระบบเพื่อนนะครับ ระบบเพื่อนก็เป็นอีกอะไรที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่า ระบบเพื่อนเนี่ยคุณจะสามารถส่งเพชร ส่ง booster แล้วก็ส่งเมล็ดพืชให้เพื่อนได้ต่อวัน อันนี้เพชรผมส่งหมดแหละ เดี๋ยวผมจะ อ่าไปส่ง booster กับเมล็ดพืชละกัน เอาคนไหนดี คนนี้ก็ได้ ก็คือส่งเพชรนะครับ อันนี้ก็คือแท่นส่งเพชรเนาะ แต่ว่าผมส่งไปหมดแล้ว ผมก็เลยส่งไม่ได้นะครับ แท่นส่งเพชรถ้าคุณมาส่งก็คือจะส่งได้สูงสุดตอนนี้คือห้าครั้งนะครับ ก็คือเพื่อนอะมาส่งให้เราสูงสุดได้ห้าครั้ง แต่เราอะส่งให้เพื่อนได้สูงสุดแค่คนละหนึ่งครั้ง วันละสามครั้งนะครับ ไม่งงเนาะ คือคนละหนึ่งครั้งสูงสุดวันละสามครั้งนะครับ ต่อมาไอเนี่ย booster เนี้ยเราสามารถส่งได้นะครับ ก็คือส่งแล้วมันก็จะช่วย boost อ่าการเก็บเหรียญเร็วขึ้นน่าจะใช่นะครับ ผมก็เลือกเป็นที่อยู่ดินแล้วกัน เพราะว่ามันจุเหรียญมากที่สุดนะครับ ที่อยู่ดินนะ แล้วก็อันนี้เป็นเมล็ดพืชนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นเมล็ดลุงลุงแบบนี้เลย ถ้าขึ้นเป็นเมล็ดลุงลุงแบบนี้ก็แสดงว่ามีเพื่อนมากดกดกดเมล็ดให้เรานะครับ ซึ่งเวลาปลูกอะมันก็จะไม่ได้ปลูกเป็นของแบบนี้นะ มันก็จะไม่ได้ปลูกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ คือเมล็ดพืชที่เพื่อนส่งมาให้อะจะไม่มีอยู่ในนี้นะครับ ก็คือเขาส่งมาแล้วก็ปลูกได้ตามที่เขาส่งมาเท่านั้นเนาะ คนหนึ่งส่งได้สองครั้งนะครับ ก็อย่าลืมไปแอดเพื่อนเยอะๆเนาะ วันหนึ่งเราส่งได้ สามสิบครั้งนะครับ ทั้ง booster เหรียญแล้วก็เมล็ดพืชนะครับ อืม ต่อมาพูดถึงระบบการ cross ละกันนะครับ เริ่มต้นก็คือเกมจะมีแท่น cross มาให้หนึ่ง cross นะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ เรียกว่า Wooparoo Cross เนาะ ซึ่ง Wooparoo Cross เนี่ย เอ่อ ทุกคนก็สามารถ นำเจ้า Wooparoo มา cross กันนะครับ ก็จะได้มอนตามธาตุที่ทุกคนผสมเนาะ ส่วนแท่นนี้นะครับ เรียกว่า Magic Cross นะครับ Magic Cross ก็คือคุณจะต้องใช้เพชรหกร้อยเม็ดนะครับในการซื้อ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามือใหม่แรกๆแนะนำให้เก็บเพชรไว้ซื้อ Magic Cross นะครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราแบบว่าผลิต วูปารูนะครับ เผื่อแบบว่าบางครั้งเนี่ยมันจะมีมอน เอ้ยไม่ใช่มอน บางครั้งมันจะมีเจ้าวูปารูที่เป็น limited เข้ามานะครับ แล้วก็มีเวลาจำกัด แล้วก็ตัวหนึ่งเนี่ยผสมค่อนข้างนานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีแท่น cross สองแท่นเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ แท่นฟักไข่ตอนนี้ผมมีสามแท่นเองจริงๆก็จะเพิ่มอีกแท่นหนึ่งนะครับ เออแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เพิ่มนะครับ เพราะว่าไม่เคยเก็บเพชรอยู่เลยเนาะ คือถ้าเพิ่มได้ก็อยากให้เพิ่มเช่นกันนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ แล้วก็เพชรพยายามอย่าใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ เพราะว่า เพชรในเกมนี้ใช้หลายอย่างมากๆ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็จะมีการอัพฐานพวกเนี้ย เพิ่มขึ้นไปอีก คือมันไม่ได้จบแค่ที่ตรงนี้นะ คือมันจะมีเพิ่มระดับขึ้นไปอีก แล้วผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะใช้เพชรหรือใช้อะไรนะครับ เออ แล้วก็ถึงการขยายตอนนี้คือผมตันแค่ตรงนี้ละ ถ้าผมจะขยายต่อผมต้องใช้เพชรสองร้อยเมตรนะครับ ก็คือตรงนี้เนาะ เออ เพราะฉะนั้นก็คือเพชรอะสำคัญมากๆ คุณต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเกมเนาะในทุกๆเกือบเอ่อแรกๆเนี่ยเขาจะแจกเอ่อแคปซูลมาเยอะมากๆนะครับแคปซูลคืออะไรแคปซูลก็คือแคปซูลย่นระยะเวลานะครับมันมีหลายสีหลายแบบมากๆแต่ว่าตอนเนี้ย ผมใช้ไปหมดละเลยอยู่แค่นี้นะครับก็คือ จะมีล่นระยะเวลาการคอร์สการฟักไข่นะครับใช้อันเดียวกันเนาะอันหนึ่งเนี่ยต่อเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับแล้วก็จะมีอะไรอีก แคปซูลการฝึกนะครับก็คือตรงนี้ก็คือเป็นที่ฝึก วูปารูนะครับเอามาฝึกแบบว่าเพิ่มพลังโจมตีอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็ เดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ ใช้เวลาในการฝึกฝนค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นเวลาจะเอามอนเวลาจะเอาวูปารูมาฝึกฝนตรงนี้เนี่ยคุณต้องคิดดีๆนะครับเพราะว่า บางทีวูปารูตัวนั้นเราใช้ทำหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการ cross การการเอาไปต่อสู้เป็น main หลักของเราในการไต่ arena เลยอะ แต่คือถ้าเราเอามาฝึกฝนเราไม่สามารถใช้วูปารูตัวนั้นได้ซึ่งผมมองว่าอันเนี้ยเป็นข้อเสียนะครับซึ่งผมคิดว่าในอนาคตเขาอาจจะปรับมาไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่อยากให้ปรับมากๆนะครับเพราะว่า คือมันมันถ้ามันปรับอะมันไปได้หลายที่นะครับเราไม่ต้องมารอกันเนาะแล้วเวลาฝึกฝนมันค่อนข้างนานเนาะ สามสิบเท่าไหร่วะ คือแป๊บนึงดูก่อน เดี๋ยวผมจะลองฝึกสักตัวหนึ่ง ตอนนี้ตัวที่ต้องฝึกเอา โกเดียมละกันนะครับ โกเดียมเหลือไฟโอเคฝึกไปเลย ใช้เวลาฝึกสี่สิบสองชั่วโมงนะครับนานมาก ถ้าฝึกแล้วก็จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะตีเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับแล้วก็มีค่าพลังโจมตีที่สูงมากขึ้นเนาะ แล้วก็อัพเวลนะครับแรกๆก็แนะนำให้อัพไปตันที่สิบก่อนนะครับอย่าอัพตันมากกว่านั้นเนาะเพราะว่าถ้าอัพตันมากกว่านั้นใช้ค่อนข้างเยอะนะครับอาหาร แล้วก็อาหารเนี่ยมีค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นอย่า ใช้แบบสิ้นเปลืองนะครับ อืม ต่อมาไปดูอะไรดีอ่าไปดูระบบกาชาละกัน ระบบกาชาตอนนี้ตัวที่อยู่ในตู้นะครับก็คือเจ้าพิโก้นะครับ ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าถ้าสมมติว่ามันจบกิจกรรมอ่ะ มันจะ สามารถรับได้อีกไหมเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนรีบมาใช้กันนะครับ รีบมาใช้ตั๋วกันนะ แล้วก็อันนี้เป็นกาชาเวทมนต์ธรรมดานะครับอันนี้ก็ของก็จะแรนดอมไปแต่ละวันเนาะ อันนี้ตอนนี้ผมก็ได้แล้วผมก็จะหยุดสุ่มแล้วก็จะหลังจากนี้ถ้าได้มาก็คงจะไม่ได้สุ่มแล้วครับเพราะว่าเหลือเวลาอีกสี่สิบสองวันนะครับ ก่อนที่ตัวใหม่จะมาเนาะโอเค เอามาครับระบบต่อสู้อันนี้เป็นระบบที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เกมนี้เคยเปิดมาแล้วรอบหนึ่ง ตอนนั้นเป็นของบ้านเขียวนะ ตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาเปิดนะครับ ซึ่งผมมองว่าดีนะ มันทำมันให้ทำให้คนเล่นเนี่ยคลายเหงาไปได้นะครับ ก็ถ้าคุณสู้ด่านนั้นๆจบเนาะก็จะได้มอน เอ้ยก็จะได้บูพารู คือติดคำว่ามอนมากๆ ก็จะได้บูปารูนะครับ ตามตามด่านนี้มาเลยนะครับ ซึ่งบูปารูพวกนี้เนี่ยสามารถปั้นได้นะครับ แล้วก็เก่งด้วย แล้วก็เป็นบูปารูสำคัญในการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาไปผสมพวกธาตุดาวด้วยนะ เพราะว่าผมเห็นหลายๆคนนะมักจะใช้มอนพวกนี้ในการผสม แล้วจริงๆมอนอื่นก็ใช้ได้นะ เออ นะครับ ก็ตอนนี้ผมติดอยู่สองด่านท้ายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอนาคตก็เพิ่มเข้ามาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มุมซ้ายบนนะครับ จะมีเขียนว่าความเข้ากันได้ของธาตุนะครับ ก็อยากให้มาดูตรงนี้บ่อยๆนะครับ เพราะว่าอ่าเกมเนี้ยเวลสูงก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญก็คือก็คือการแพ้ทางชนะทาง เพราะฉะนั้นเวลาจัดเอ่อเจ้าวูปารูลงด่านนะครับ ดูให้ดีนะครับ ว่าตัวไหนชนะตัวไหนแพ้ทางอะไรเงี้ย โดยเฉพาะเนี่ยหลังจากด่านเนี่ยขึ้นไปเนี่ยด่านสิบแปดเก้าเนี่ย คือสองด่านนี้เนี่ยคือใช้คือดูศัตรูดิ คือมีสามธาตุ เพราะฉะนั้นคือมันหลากหลายมากๆ มันจะยิ่งยากในการต่อสู้ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องหามอนสามธาตุที่กระจายกระจายธาตุนะครับ เวลาปั้นเนาะเอามาสู้นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ สนามแข่งด้านนี้คือเรียกง่ายๆก็คือการไต่แรงไต่ arena แหละ เออ แล้วก็ทุกๆการต่อสู้ หากชนะวูปารูในการต่อสู้ก็จะได้แคปซูลนะครับ แบบนี้เนาะ ทุกๆหกครั้งเนาะ อืม ผู้ต่อสู้สามารถรีได้นะครับ ใช้ทองรีใช้อาหารแล้วก็ไปสุดที่ใช้เพชรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตอนรีก็อย่าอย่ารีจนมันมือนะครับ ดูด้วยนะบางทีเป็นเพชรเดี๋ยวผมเข้าไปต่อสู้ให้ดูสักที่หนึ่งนะโอ้มาถึงก็โดนเลย อืม ทุกคนจะเห็นนะว่าเวลามันชนะทางอ่ะ เห็นปะมันจะขึ้นลูกศรสีเขียวตรงนี้ตรงธาตุไฟของผมอ่ะ คือถ้ามันชนะทางมันจะตีแรงกว่าปกติมากๆ คือตีแรงเลยอ่ะ โอ้ย อันนี้คือของผมไม่มีธาตุชนะทางแล้ว ถ้าธาตุไฟก็คือถ้าตีอาจจะไม่สร้าง damage ถ้าตีโดยใช้ธาตุพืชก็คือจะ damage ลดลง เพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยนตัวนะครับ ซึ่งไม่มีเลย เอ่อ ตอนนี้มันมีธาตุไฟกับพืชเนาะ ธาตุไฟกับพืชไม่เป็นผลก็เอาไฟฟ้า ตัวนี้เอ่ออยู่แรงเก้าเลยเนาะสำหรับไอ้เจ้า อาคุรุตัวนี้นะครับ ผมยังไม่มีแรงไปถึงระดับนั้นเลยเลยอะ เพราะว่าใช้มอน ต่อมาครับไอ้ขวดน้ำยาสีเหลืองๆเนาะเมื่อกี้ที่พูดถึงนะครับเป็นขวดที่เอาไว้อัพ ดาวนะครับสำหรับ บูปารูของเรานะครับคือเสานะครับคือจะมีเสาเสาอะ คือมันจะตันที่ระดับสามนะครับซึ่งระดับสามเราสามารถให้อาหารบูปารูนะครับไปได้จนถึงเลเวล ยี่สิบนะครับแล้วมันก็จะตันที่เลเวลยี่สิบซึ่งถ้าคุณอยากให้จนเกินกว่าเลเวลยี่สิบอะได้ไหมได้นะครับ คุณจะให้มันเกินเลเวลยี่สิบได้นะเออแต่ว่าคุณต้องมาอัพดาวให้มันเป็นหนึ่งดาวก่อนนะครับแบบเนี้ย ซึ่งดาวก็คือจะใช้ตัวเดียวกันหรือตัวไหนก็ได้ที่มีธาตุเหมือนกันทั้งหมดนะครับ อย่างตอนนี้ผมสามารถใช้มากี่รูนได้เนาะแต่ว่าตอนเนี้ยคือมันมีแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นผมต้องไปใช้นะครับแล้วก็ ทุกๆการอัพดาวนะครับจะใช้น้ำยาเหลืองนะเยอะมากแล้วก็พออัพดาวปุ๊บคุณจะได้ค่า status มานะครับซึ่งค่า status มันมีสูงสุดที่ S นะครับซึ่ง เดี๋ยวผมลองรีให้ดูแล้วกันคือผมอยากได้ S มากเลย คือ ถ้าเป็นตัวหลักก็พยายามรีให้ได้ S นะครับเป็นพลังโจมตีเนาะพวก มานาลดความเสียหายอะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ โอ้ออกยากมากเลย เรามีอยู่พันร้อยเนาะมีอยู่ไม่เยอะนะครับดูว่าจะใช้ไปเยอะขนาดไหน พันสองร้อย นี่จะหมดร้อยหนึ่งแล้วนะ เมื่อกี้มี A มาเนาะ ทั้งหมดสองร้อยแล้วนะครับ เออ เดี๋ยวผมจะกดเปลี่ยนอัตโนมัติไปเลยเนาะ ผมจะเอาพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์กับพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยใช้ S เนาะ เอาสักกี่ครั้งดีสิบครั้งก่อนอะ ไป ไม่มานะฮะ อีกรอบ ยังไม่มานะครับ ยังเนาะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้เหลือประมาณสองร้อยเนอะเผื่อเอาไว้อัพตัวอื่น ยังนะครับ ยังนะฮะ โอ้โห โหดมากเกม เมื่อกี้เหมือนจะเห็น S แบบแบบแต่อาจจะเป็นแบบพลังโจมตี งั้นเดี๋ยวผมจะเพิ่มอันนี้เป็น คือจริงๆอยากได้เปอร์เซ็นต์มากกว่านะครับ ไม่อยากได้แฟลตเท่าไหร่ แต่คือในเมื่อมันได้ยากแล้วก็ โอเค อีกสองครั้งสุดท้าย จะได้ไหม เราเปลี่ยน ผลิตมานาบอลไม่อยากได้อะ power skill มืดแล้วก็มี skill มืดไหมล่ะ เกมเนาะ อันนี้น่าจะอันเดิมปะ โอเค ก็กลับมาอันเดิมนะฮะ เสียอะไรไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เก็บใหม่ได้นะ โอเค อันนี้ก็น่าจะมีเพื่อนมากดให้เรานะ เราก็ผลิตอัตโนมัติไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน นี่นะครับ ถ้าเป็นเอ่อถั่วของเพื่อนนะมันจะเป็นใช้ทองหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับ แล้วก็จะได้เอ่ออาหารห้าพันนะครับ ซึ่งผมมองว่าคุ้มมากๆเนาะ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่มั่นใจว่าเอ่อที่ได้อาหารห้าห้าพันอ่ะ แล้วก็ใช้ทองหนึ่งหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทอ่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าอัพจนฟาร์มเป็นฟาร์มขนาดใหญ่แล้ว ถ้าฟาร์มเล็กกว่านี้ก็น่าจะเป็นอีกระดับหนึ่งเนาะเออแต่ผมมองว่าอาหารของเพื่อนน่าจะคุ้มที่สุด เหรียญเต็มเร็วมากทองเอ้ยไอถ้ำพืชคือแบบไม่ค่อยจุเหรียญเท่าไหร่เลย โอเคก็ไม่น่ามีอะไรเนาะเออแล้วก็อันนี้เป็นบ้านนะครับ เป็นบ้านของผมเองนะฮะ ก็มันจะเปลี่ยนทุกๆการ ผมว่าน่าจะจำนวนวูปารูอะเออเพิ่มจำนวนไปมันก็จะเปลี่ยนบ้านไปเรื่อยนะครับ บ้านเริ่มต้นก็คือบ้านเล็กๆอันแรกนี่เลยเนาะ แล้วก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนตอนนี้ ผมมองว่าผมจะเปลี่ยนในอีกทีก็คือน่าจะมีบูปารูครบแปดสิบตัวนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่เจ็ดสิบสองเนาะ แล้วก็ความสัมพันธ์อันนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะมันจะช่วยอัพค่า status พลังโจมตี พลังชีวิต โบนัส skill ต่างๆให้เรา เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมา มา มาสะสมคอลเลกชันให้ครบนะครับ ขาดตัวไหนก็เอาตัวนั้นมาเติมคอลเลกชันนะครับ มันจะช่วยเพิ่มพลังให้เยอะมากๆเลยนะตรงนี้นะครับ อืม แล้วก็น่าจะหมดแล้วนะครับ เออ พูดถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือ buddy อันนี้คือมันไม่ขึ้นเพราะมันเป็น buddy อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวผมลอง add สักคนหนึ่งนะครับ อ่ะ คนแรกเลย ปึ๊บ เนี่ยอันเนี้ยเพื่อนที่เราเพิ่ง add มานะครับ ก็คือคุณคนนี้นะ ถ้าเรากด buddy ไปปุ๊บ เราสามารถดูคอลเลกชันของเพื่อนได้นะครับ ต้องเป็น buddy กันก่อนนะถึงดูได้นะครับ คอลเลกชันคืออะไร คอลเลกชันก็คือเราสามารถดูได้ว่าเพื่อนใช้ Wooparoo ตัวไหนผสมกันถึงได้ตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะเอาไว้ดูพวกธาตุดาวแล้วก็พวกมอน limited กันนะครับ แบบว่าเพื่อนใช้มอนตัวนี้ตัวนี้ผสมอะไรแบบนี้กันนะเนาะเออ ก็เป็นอีกเรื่องที่สำคัญเนาะไปหาไอ้เพื่อนที่เขาเก่งๆไว้นะครับ เอาไว้ดูเนาะเราจะได้มีสูตรในการผสมตัวเก่งๆนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Wooparoo Limited ตอนนี้คือเจ้า Last Nova ตัวนี้นะครับ ก็เป็น Wooparoo Limited ซึ่งถ้าสมมติว่ามันหมดเวลาในการ cross มาแล้วเนี่ย ก็จะไม่มีโอกาสผสมนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีโอกาสผสมอยู่ทุกคนก็รีบมาผสมนะครับ เพราะว่ามันมีกิจกรรมของมันด้วย ถ้าสะสม ถ้าผสมมันได้ถึงห้าตัวเนี่ย ก็จะได้เพชรเท่าไหร่ สองร้อยเม็ดเลยนะครับ รวมๆกันก็สอง สาม สี่ ห้า ห้าร้อยยี่สิบเม็ดปะ สอง สาม สี่ ห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบเม็ดเนาะ ตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งตัวนะฮะ ก็อย่าลืมมาผสมกันนะ เหลือเวลาอีกเจ็ดวันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็ตามนี้เนาะ ใครมีอะไรสงสัยนะครับ คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย